นี่เราจะไปเที่ยวภูเขาเจ็ดดากอนกันนะคะ เขาแยกเป็นสามกลุ่มค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องไอวี่จะเป็นคน พาทัวร์นะคะ
เพราะของหนูจะต้องไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่งแทนค่ะ โอเคเราไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน แต่สภาพบรรยากาศบนภูเขาเนี่ยตอนนี้มีก้อนเมฆ ปกคลุมภูเขาอยู่ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูตรงนี้ได้ ตอนนี้เป็นบรรยากาศนะครับที่รถบัสของเจดดากอนนะครับกำลังพาเราขึ้นไปนะครับก็จะผ่านในช่วงของรถกำลังปีนขึ้นเขานะครับก็จะเห็นบรรยากาศบนเขาที่จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปกันนะครับ
เราไปที่รถเคเบิลคาร์กันนะคะ
เดินตามเขาไปเร็วๆค่ะเดี๋ยวไม่ทันค่ะ ไปเลยไปเลย คนเยอะมาก ไปค่ะ
ตอนนี้เราขึ้นรถบัสเพื่อจะไปขึ้นรถกระเช้ากันนะคะ
เพื่อจะไปตำแหน่งภูเขา
ภูเขา ทำเป็นที่นั่ง
สูงเท่าไหร่ความสูงวันนี้ที่เราจะขึ้น 4,506 4506 นะคะที่เราจะขึ้นกันโอเคเดี๋ยวเราไป
ภูเขาสูงเท่าสอง
เดี๋ยวเรา
นะคะ
โอ้ สูงเท่านี้ให้ดู สูงไหมสูงไหม สูงมาก ตอนนี้เขาแถวงูอยู่นะคะ วนไปก็วนมาเป็นงูเลยค่ะ แถวยาวมาก แต่เขาจำกัดคนขึ้นวันนี้อยู่ที่ 5,000 คนเท่านั้นนะคะ เนี่ยขึ้น เคเบิลคาร์แล้วค่ะไกลแล้วค่ะตอนนี้เราขึ้นมาแล้วนะคะ
ด้วยดัตตน ที
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน
วัววัว
ลองสูบออกซิเจนค่ะ
วัว
โอ้ยตัวสำคัญด้วยตัวนี้
แล้วมันเป็น
เห็นมาแล้ว
ดูไอวี่ไปทำ snowball แล้วก็ไปโยนใส่ทุกคน ที่ไม่อยากเล่น ให้เขาเล่น
โอเค เดี๋ยวให้ซีลินทำ snowball เลย
แล้วให้ไอวี่วิ่งไปไล่ทุกคน ไอวี่ดู
โอเค ตามมาอยู่ที่มีหิมะ เดินไปเรื่อยๆ ไอวี่ไปไหน เดินลงมาเรื่อยๆค่ะ ดูยอดเขา ที่เราจะต้องเดินไปตอนนี้อยู่ที่4506นะคะ4506โอเคค่ะ เดินขึ้นไปตามทาง เดินขึ้นไป จะถึงยอด แต่เขาบอกว่ามันมีความสูงเกิน 4506 แต่วันนี้อะไร เราจะไม่ไหว เด็กน้อยบอกไม่ไหว เด็กน้อยบอกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราขออยู่ตรงนี้แล้วกันนะคะ เด็กน้อยบอกขออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เย้
หรือเราจะสู้คะ สู้ไหม ไม่สู้นะ เราจะรออยู่ตรงนี้นะลูก เดิน ไม่จับน้ำ เขาถุยน้ำลายใส่หิมะอยู่ลูก ไม่จับ ไม่จับ หิมะสกปรกตรงนี้ค่ะ มีคนถุยน้ำลาย ไป เดี๋ยวเราไปต่อคิวถ่าย ก้อนหิน 4506 กันนะคะ เนี่ยก้อนหินตรงนี้ลูก ไม่ได้ไปไหน จะกินอะไรเปล่า เราเดินมาถ่ายรูปกันก่อนลูก นี่ก้อนหินที่เขาจะยืนถ่ายกัน เราดูมุมนี้ มุมนี้มุมไกลนิดนึง จุดนี้เราก็จะเห็น cable car นะครับ ที่เป็นจุดขึ้นและลงที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ก็ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ แต่อากาศข้างบนนี่ดีมากๆครับ เย็นมากๆเลย ลงแล้วนะคะ เราห้ามอยู่บนนี้เกิน1ชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดใครอยู่เกิน1ชั่วโมงถือว่าอันตรายมาก เพราะอากาศที่นี่เบาบาง เดี๋ยวเราจะลงกันนะคะ ชวนเพื่อนลงกันเลยค่ะ ไป ตอนนี้เราลงจาก Jade Dragon แล้วนะครับ เราก็หิวมาก เรามาที่ Blue Moon Lake นะครับ ก็เลยซื้อมันจีนมาทานกันนะครับ นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Blue Moon Lake กันนะคะ ก็ที่นี่ขึ้นชื่อในเรื่องของตัวทะเลสาบที่สีน้ำเงิน นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆ ก็นักท่องเที่ยวก็จะเยอะนิดนึง ระวังตกน้ำไหมลูก นี่ ก็อยู่ตรงนี้ นี่ น้ำจะใสมาก <coughs> น้ำจะใสมาก แล้วจะมีสะพาน เดี๋ยวเรา แล้วเราก็จะขึ้นรถ กอล์ฟนะครับ ไปอยู่ประมาณสัก3สถานี ถึงจะสิ้นสุดของตัว Blue Moon Lake ตรงนี้กัน เนี่ย คนนี้มาดู Blue Moon Lake หรือจะมาเล่นโทรศัพท์คะ เดินมาอีกนิดนึงเราก็จะเจอกับน้ำตกไหลลงมานะคะ
ไหลลงมาแล้วก็มีตะไคร่ด้วยค่ะ
มุมนี้ นี่มุมนี้
แล้วตรงนั้นก็มีตะไคร่อีกค่ะ
ค่ะ โอเค
ตกนี้เรากำลังขึ้นรถไปอีกสถานี บันไดชั้นหนึ่งนะคะ
โอเคเดี๋ยวรอรถ
นี่เราไปชมการแสดงกันนะครับแต่ฝนตก
ตอนนี้เราก็มาชมการแสดงของ
มากเลยค่ะ
Jade Dragon กันนะครับ เป็นช่วงประมาณบ่าย2โมงกว่าๆแต่ว่าวันที่เรามาครับ ฝนตกปรอยๆนะครับ ก็เลยต้องใส่เสื้อกันฝนกันทุกคนเลย จะบอกว่าการแสดงที่นี่ แรกๆก็ดูเพลินดีนะครับ หลังๆก็ รู้สึกว่าเราจะหลับไปเลยครับ เราก็ตื่น ประมาณ3รอบครับจน เราก็ไม่ไหวแล้ว เราก็เลย เลิกดูการแสดง แต่ว่าใคร ที่อยากดูดูต่อได้เลยนะครับ แต่เสียดายอย่างเดียวคือบรรยากาศฝนตก ตลอดเลยครับ เลยทำให้เรา ไม่สามารถที่ดูการแสดงได้แบบสนุกจริงๆเลยนะครับ ส่วนเสื้อกันฝนที่นี่ที่เราใส่อยู่นะครับ ต้องบอกเลยว่า กลิ่นแรงมากๆเจ้าที่น่าจะไม่ได้เอาไปซักแล้วก็เป็นลักษณะการใส่รวมกันก็เลยจะมีกลิ่นค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ ก็ในจุดด้านนี้ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เกิดใครมาเที่ยวแล้วต้องมาเจอฝนอย่างนี้ครับ ก็แนะนำว่าซื้อเสื้อกันฝนใหม่พกมาเองเลยดีกว่าครับ จะได้แบบไม่ต้องมานั่งใส่ซ้ำกับคนอื่น แล้วก็จะมีกลิ่น ค่อนข้างแรงพอสมควร เพราะว่าขนาดที่เราใส่เนี่ยกลิ่นก็ติดกับเสื้อกันหนาวที่เราใส่อยู่ด้วยครับ จนเราจะต้อง ถอดเปลี่ยนออกไปเลยนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา14 โมงแล้วนะคะ
บ่าย4โมง 16.412 น.นะคะ ก็เป็นช่วง <coughs> เย็นๆของเมืองจีนแหละ เดี๋ยวเราจะเดินทางจาก ลี่เจียงไป คืนนี้เราจะไปนอนที่ต้าหลี่กันนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทาง โดยรถบัส ประมาณ 3-4 ชั่วโมงกันนะคะเดี๋ยวรอดูว่า เราจะไปพักที่ไหนกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราพักผ่อนกันก่อนนะคะ บาย ตอนนี้รถบัสนะครับก็วิ่งมาถึงเมืองต้าหลี่แล้วนะครับ เมืองนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเมืองที่ล้อมรอบด้วย ทะเลสาบนะครับ จริงๆคือเขาบอกเมื่อก่อนเนี่ยทะเลสาบอะเกิดขึ้นมาก่อน แล้วก็มีคนมาสร้างบ้านรอบทะเลสาบแบบนี้เลยนะครับ เมนูอาหารค่ำของเมืองต้าลี่นะครับ จริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่ากำลังทยอยมาเสริมให้อยู่นะครับ
นี่เราก็จะมาพัก อาเยรีสอร์ทกันค่ะ
โอเค ห้องที่นี่ เราเข้ามาดูนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำแยกในส่วนของ ห้องเตียงกับห้องน้ำแยกมา แต่ว่าตรงอ่างล้างมือจะอยู่ตรงข้างนอก แล้วก็จะมีในเรื่องของ ที่ทำอาหารด้วย เตียงก็จะให้เป็น เตียงก็จะเป็นเตียงเดี่ยว2เตียง เตียงเดี่ยว2เตียง ค่ะ แล้วมีที่นั่งชมวิว รู้สึกจะเห็น ทะเล อ้าว อ๋อ เห็นนี่ เขาไม่ได้เปิด เขาไม่ได้ปิดหน้าต่างนี่นะ ปึ๊บ เราก็จะเห็นวิวข้างนอก
นี่ค่ะ
ตรงนี้
สูงมากเลย
ตอนนี้ตอน สูงมากเลย โอเค เดี๋ยว พรุ่งนี้ เราลงไปทานอาหารกันค่ะ เดี๋ยวดูว่าเมนูของ ที่นี่จะมีอะไรให้ทานบ้างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจบรีวิวตรงนี้เลยไหม จบเลยค่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ